สำหรับสายที่ใฝ่ฝันว่าสักครั้งอยากขับ Raptor แต่ติดปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อย แต่บอกเลยว่ามันเด็ดตรงที่ออปชันของรุ่นนี้ก็ครบมาก ๆ นะ STORMTRAK นั่นเองนะครับ รุ่น 4x2 ราคา 1,279,000 บาท ห้องเครื่องได้เป็น bi-turbo 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ได้เป็นเกียร์ 10 speed แบบ e-shifter หรือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะ ชุดหน้า Raptor ตำแหน่งติดตั้งกล้องแบบ Raptor เซตระบบให้เรียบร้อยทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติทั้งหมดมองมาปุ๊บเนี่ยไม่เห็นเป็น STORMTRAK แล้วนะครับ มันกลายเป็นรถ Raptor นั่นเองในราคาที่ประหยัดลงมากกว่า 500,000 บาทเลยนะครับเราก็ทำการวางคานให้มันใส่กันชน Raptor แท้ๆ ติดตั้งเข้าไปได้แบบนี้ใช้ท่อของ HKS นะครับ เปลี่ยนทั้งเส้นเลย เป็นท่อคู่ออก 2 ฝั่งแบบนี้ แล้วก็ยิงท่อยาวไปเลยนะ เปลี่ยนยกชุดใส่แผ่นปิดกระบะด้านข้างนะครับ แบบตัวของ Ranger หรือของ Raptor ก็ถูกติดตั้งเข้ามาแทน ไฟ Ambient Light นะครับ มีให้ในรุ่น STORMTRAK เกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า 10 speed นะครับ มีตัว M ให้ใช้ปรับเป็นโหมด manual ได้ สวัสดีครับต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะ วันนี้มีรถล้อๆอีกหนึ่งคันสำหรับสายที่ใฝ่ฝันว่าสักครั้งอยากขับ Raptor แต่ติดปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อยนะ เราก็สามารถทำได้กับคันนี้ แต่บอกเลยว่ามันเด็ดตรงที่ออปชันของรุ่นนี้ก็ครบมากๆนะ ด้านหลังของกอล์ฟนี้ไม่ใช่ Raptor จริงๆนะ คันนี้คือ STORMTRAK นั่นเองนะครับ รุ่น 4x2 ราคา 1,279,000 บาท บอกว่ามันพิเศษยังไงในรุ่น STORMTRAK เพราะว่ามันเป็นตัวขับ 2 ที่ได้ออปชั่นของแต่งแล้วก็ระบบต่างๆ แบบตัวท็อปนั่นเองนะครับ มันมีรายการแล้วก็ชุดแต่งแบบไหนเดี๋ยวก๊อฟพาไปดูกันเลยกับสำหรับคันนี้นะครับ ตัว STORMTRAK ก่อนอื่นพาดูเรื่องของห้องเครื่องยนต์ก่อน เพราะตัวนี้ได้ bi-turbo ก็เท่ากับว่ามันจะเป็น Raptor ที่เหมือนกับตัวดีเซลเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของรุ่น Ford Next Gen ตัวใหม่จะถูกเปิดฝากระโปรงที่ตัวผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะครับ แบบนี้นะดึงเข้าไปมันอยู่ตรงบริเวณหัวเข่านะครับของผู้โดยสารตอนหน้า เราก็ดึงเสร็จก็สามารถเปิดฝากระโปรงได้นั่นเองนะ ในรุ่นนี้นะครับตัวค้ำฝากระโปรงก็เป็นเหล็กแบบนี้แหละ มันก็อยู่คงทนยาวนานสำหรับใครที่อยากติดโช้คฝาค้ำก็เพิ่มตังค์นิดเดียวนะครับหลักพันก็ได้โช้คฝาค้ำแล้ว ห้องเครื่องได้เป็น bi-turbo 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร มี flat torque ให้ครบหมดนะครับ 1,900 รอบถึง 2,300 รอบ ตัวน้ำมันดีเซลเติมได้ทุกประเภท พัดลมหม้อน้ำด้านหน้าใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าใบพัดขนาดใหญ่นะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้น แม้ว่าเราจะจอดอยู่นิ่งๆ เครื่องเป็นรอบเดินเบา speed ของตัวพัดลมก็สามารถเร่ง speed เพื่อระบายความร้อนให้เพียงพอต่อการใช้งานนั่นเองนะครับ นี่คือพัดลมไฟฟ้าเข้าไป พอเป็นแบบนี้แล้วเครื่องยนต์ไม่มีสายพานของพัดลมไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้เครื่องยนต์เงียบลงนะตอบสนองกำลังได้ดีมากขึ้น ส่งกำลังไปชุด torque converter ชุดเกียร์ต่างๆ ได้ดีมากขึ้นประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้า ส่วนเกียร์ได้เป็นเกียร์ 10 speed แบบ e-shifter หรือเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะชุดนี้ก็จะได้เรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ที่smooth มากขึ้น มีระบบช่วยถอยช่วยจอด 2.0 เพิ่มเข้ามาเพราะว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ด้วย ในส่วนของตัวปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster เรียบร้อยนะ ชุดนี้ก็ทำการเบรกต่างๆ ได้นิ่มนวลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ระบบ เขาเรียกว่ารักษาความเร็วแบบแปรผันช่วยเบรกให้ช่วยเร่งให้รักษาระยะห่างจากรถคันหน้าสามารถเซตได้นะครับพร้อมระบบทำงานถึงจุดหยุดนิ่งเลยคือเป็น stop and go นะครับตัวนี้ก็ได้เข้าไปด้วยในเรื่องของออปชันตัวนี้ ระบบเตือนกันชนด้านหน้ามีให้แน่นอนเรดาร์ข้างๆเรดาร์ด้านหน้าครบหมดนะครับ AEB มีให้ Lane Keep Lane Centering Auto Centering Blind Spot Rear Cross Traffic Alert คันนี้ได้ไปทั้งหมดในเรื่องของออปชันเทคโนโลยีความปลอดภัยและความสะดวกสบาย นี่คือห้องเครื่องเขาแบตเตอรี่ AGM นะก็พูดหลายรอบแล้วเป็นแบตตัวที่ท็อปที่สุดนะครับจ่ายไฟได้นิ่งที่สุดเสถียรมากที่สุดณปัจจุบันที่ใช้ในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน AGM แบตเตอรี่คือแบตที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในรถคันนี้แล้วเช่นกันนะครับมาถึงด้านหน้าตัวรถชุดแต่งแน่นอนนะตัวนี้นะครับทำให้มันเหมือนเลยก็ใช้ตัวจมูกของตัว Raptor เข้าไปติดด้านบนนะสองฝั่งแบบนี้นี่คือสเกลของตัว Raptor Next Gen ตัวใหม่นะครับก็ติดตั้งไปบนฝากระโปรงของรถคันนี้ให้เรียบร้อยส่วนตัวอักษร Ranger ตัวนี้ได้มาจากโรงงานอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรุ่น STORMTRAK ที่เราแปลงเลยคือชุดหน้าทั้งหมดนะใช้เป็นสเกล1ต่อ1ของ Raptor เลยก็คือติดตั้งเข้าไปแบบนี้นะครับกระจังหน้า Raptor ตำแหน่งติดตั้งกล้องแบบ Raptor เซตระบบให้เรียบร้อยทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติทั้งหมด กันชนหน้าคางด้านหน้านะครับก็ใช้เป็นทรงของ Raptor เลยนะคางสีบรอนซ์แบบนี้ครบหมด ในเรื่องของ Radar Adaptive Cruise Control นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมตำแหน่งของเซ็นเซอร์ต่างๆ ติดตั้งอยู่ในจุดของโรงงานทำให้การใช้งานไม่มีการผิดเพี้ยนนั่นเอง ในส่วนของไฟตัดหมอกนะเป็นแบบ LED นะครับถูกติดตั้งให้ทรงที่คู่มากับตัวชุดแต่ง Raptor ก็จะได้ในลักษณะที่เป็นทรงเดียวกัน ในส่วนของหูลากจูงด้านหน้านะครับสองฝั่งซ้ายขวาก็ถูกติดตั้งให้ตำแหน่งบอกเลยว่ามองมาปุ๊บเนี่ยไม่เห็นเป็น STORMTRAK แล้วนะครับมันกลายเป็นรถ Raptor นั่นเองในราคาที่ประหยัดลงมากกว่า 500,000 บาทเลยนะครับถ้าเทียบกับราคาตัวรถนั่นเอง ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะได้เหมือน Raptor เลยเพราะเป็น Matrix LED อย่างที่บอก STORMTRAK เป็นรุ่นที่ใส่ออปชั่น full ครบหมดในรุ่น 4x2 เรียกว่าคุ้มมากๆ Matrix LED มันดียังไงนะครับ มันเป็นไฟอัจฉริยะที่สามารถเปิดปิดเองได้เป็นไงธรรมดาไหมมันมีมากกว่านั้นคือเปิดปิดไฟสูงต่ำเองได้ด้วย พร้อมกับระบบป้องกันไฟแยงตาในรถฝั่งตรงข้ามเท่ากับว่าเวลาเราขับไปเนี่ยไอ้ไฟตัวเนี้ยเราจะเหมือนเราเห็นไฟสูงตลอดเวลาที่เราออกต่างจังหวัดนะครับโดยที่รถฝั่งตรงข้ามจะไม่เห็นว่าเราเปิดไฟสูงไปแยงตาชาวบ้านเลยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มความสุขในการขับขี่รถต่างจังหวัดในตอนกลางคืนได้มากยิ่งขึ้นกับไฟ Matrix LED แถมยังมีระบบนะครับเขาเรียกว่า ไฟส่องสว่างในมุมต่ำเวลาเราเลี้ยวนั่นเองก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มทัศนวิสัยในการเลี้ยวยามค่ำคืนมากขึ้น ก็อยู่ในโคมไฟตรงนี้เช่นกัน Matrix LED นะครับไฟอัจฉริยะตัวท็อปสุดนะ Performance LED จาก Ford Next Generation ในส่วนของตัดหมอกเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะเป็น LED นะครับมีให้เรียบร้อยหมดแล้วเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดนะมีให้ 6 เลยเพราะว่าใช้ในเรื่องของระบบช่วยถอยจอด 2.0 ด้วยนะครับด้านข้างที่เพิ่มเข้ามา ชุดแต่งอื่นๆซุ้มล้อแน่นอนสเกล Raptor ให้ไปเลย 4 ล้อซ้ายขวานะแต่งทรงนี้นะครับให้มันรับกับตัวคานแล้วก็อัปเกรดล้อและยางให้มันเท่มากขึ้นนั่นเองเพราะว่ายางเดิมของ Raptor จะเป็นยาง BF ออกกึ่งออฟโรดหน่อยนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นยาง RT ตัวฮิตเลยคือเป็นตัว Toyo Tires นะครับ Open Country R3 ซื้อยาง 275 55 R 20 หน้ายางกว้าง 275 แก้ม 55 เรียกว่าการขับขี่ดีทั้งถนน on road และ off road นะครับในเรื่องของช่องว่างระหว่างยางที่ได้เลยก็คือ performance ที่ดีขึ้นในเรื่องของถนน off road ความเท่มากขึ้นหรือ feel อารมณ์มากขึ้นที่เรามองมาที่รถเรานะครับเขาเรียกว่ามีความบึกบึนมีความแข็งแกร่งมากขึ้นจากตัวรายยางนี่แหละส่วนล้อก็ใช้เป็นล้อ Oasis นะครับใช้เป็น Oasis ขนาด 20 นิ้วสีดำด้านแล้วก็ตัว Offset นะเรียกว่าลบไปนิดนึงนะครับลบไป 8 นั่นเองนะให้มันมีความยื่นออกมาจากตัวรถนิดนึงจากซุ้มล้อที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้มันรับกันแบบนี้ไม่เกินซุ้มล้อติดตั้งแต่งทรงนี้ไปเรื่องตำรวจไม่ต้องกังวลนะครับทุกอย่างอยู่ในสเกลของมาตรฐานนะไม่โดนเล่นแน่นอนเข้าจดทะเบียนต่างๆนะผ่านแน่นอนสำหรับการแต่งแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของชุดช่วงล่างบอกเลยว่าตัวเดิมของ STORMTRAK ก็ดีอยู่แล้วนะครับเรียกว่ามาตรฐานที่สูงขึ้นจาก Ford Next Generation โช้คได้เป็นโช้ค monotube ไอตัวโช้ค monotube เนี่ยมาข้อดีของเขาเรื่องของน้ำมันและอากาศมันจะไม่ปนกันนะครับเวลาขับขี่ไปนานๆเกิดแรงสะเทือนต่อเนื่องแบบนี้นะครับมันทำให้ระยะยุบระยะย่อระยะหนืดของตัวโช้คยังคงที่อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนี่คือ monotube แล้วก็ก้านเป็นแบบ 2.0 นิ้วด้วยนะครับสำหรับรุ่นใหม่ปีกนกถูกอัปเกรดขึ้นจากเดิมกว่ารุ่นที่แล้วอยู่แล้วนะครับปีกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจาก Ford Next Gen ทำให้การขับขี่ยึดเกาะต่างๆมั่นคงมากขึ้นแน่นอนบวกกับฐานล้อที่กว้างมากกว่าเดิมอีก 50 มิลนั่นเองนะจากการดีไซน์การออกแบบของตัวโช้คแบบไขว้ที่จับยึดอยู่ที่นอกแชสซีเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะสำหรับตัว Ford Next Generation ที่มีให้สำหรับลูกค้าคนไทยที่สนใจรถ Ford อยู่นั่นเองนะนี่คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาในรถคันนี้ด้วยนะครับสำหรับตัว Ford Next Generation ตัว STORMTRAK ชุดแต่งอื่นๆนะในเรื่องของตัวด้านข้าง ที่ได้เลยของรุ่น STORMTRAK ก็คือว่าโลโก้แก้มข้างที่เป็นสีดำเงาแบบนี้แก้มดำเงานะครับกล้อง 360 พร้อมไฟส่องพื้นแบบ Raptor ก็ถูกติดตั้งอยู่ในรุ่น STORMTRAK ด้วยตัวเตือน Blind Spot ที่กระจกข้างก็มีให้เหมือนกันอย่างเดียวเลยที่คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือเรื่องของบันไดข้างยังไม่ได้ใส่บันไดข้าง Raptor ซึ่งตัวนั้นใส่ทีหลังได้นะแต่ตัวเดิมของมันของตัว STORMTRAK ก็เป็นสีดำทั้งเซตอยู่แล้วเรียกว่ามีความเท่ให้อยู่แล้วนะครับด้านบน Raptor มันไม่มีราวหลังคา มันไม่มี sport bar คันนี้ก็ถอดออกไปเลยนะครับแล้วเราก็ทำการ ติดตั้งในเรื่องของสติ๊กเกอร์เข้าไปด้วยนะเพื่อเสริมบุคลิกของตัวรถให้มันเหมือน Raptor มากขึ้นก็คือตัวนี้สเกลแบบ1ต่อ1อย่างที่บอกนะครับสีสันต่างๆเป็นของ Raptor ทั้งหมดยาวมาถึงด้านหลังเลยเรื่องของสติ๊กเกอร์นะครับบวกกับตัวรุ่นนะด้านหลังมันจะมีคำว่า STORMTRAK เราไม่ชอบก็ถอดออกง่ายๆนะครับแล้วก็สั่งตัว Raptor ติดตั้งเข้าไปแบบนี้สั่งของศูนย์ติดตั้งไปก็ได้สเกลของแท้แน่นอนนะครับส่วนกันชนด้านหลัง ทำคานเพิ่มเพื่อใส่กันชน Raptor นะเพราะปกติมันใส่กันไม่ได้เราก็ทำการวางคานให้มันใส่กันชน Raptor แท้ๆติดตั้งเข้าไปได้แบบนี้ส่วนท่อแน่นอนท่อ Raptor V6 มันเป็นท่อคู่คันนี้ก็ทำได้เราใช้ท่อของ HKS นะครับเปลี่ยนทั้งเส้นเลยเป็นท่อคู่ออก2ฝั่งแบบนี้แล้วก็ยิงท่อยาวไปเลยนะเปลี่ยนยกชุดได้อะไรขึ้นมานะครับได้ม้าเพิ่มขึ้นอีก2ตัวจากที่ HKS เขาบอกได้เสียงที่นุ่มนะเพราะขึ้นแล้วก็อัตราเร่งต่างๆที่มัน flow มากขึ้นจากท่อ HKS ท่อคู่ตัวนี้ที่เป็นปลาย Kevlar ครับส่วนจุดยึดด้านหลังอย่างที่บอกเลยว่าเราทำเป็นแบบ Raptor ใช้งานได้จริงถูกติดตั้งทุกอย่างเหมือนกับ Raptor นะจัดให้เน้นๆ ด้านท้ายออปชั่นเสริมต่างๆกล้องมองหลังนะครับโลโก้ที่เป็นสีดำแบบนี้นะสเกลของตัว StormTrak ก็จะเหมือนกับ Raptor แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์ 6 จุดด้านหลังนะครับใช้ควบคู่กับระบบถอยจอด 2.0 ก็มีให้ครบครันไปทั้งหมดแล้วในรุ่น StormTrak 4x2 ครับในส่วนของ roll bar นะ adjustable ที่มันปรับได้ของ StormTrak เราก็เอาออกถอดออกไปเลยแล้วก็ใส่แผ่นปิดกระบะด้านข้างนะครับแบบตัวของ Ranger หรือของ Raptor ก็ถูกติดตั้งเข้ามาแทนไอของที่ล้นอยู่บนรถนี่ก็คือของเดิมนั่นเองนะครับจากโรงงานเราก็คืนลูกค้าไปทั้งเซตแบบนี้ต่อไปเราก็มาดูภายในกันบ้างนะในรุ่น StormTrak นะครับภายในเป็นแบบไหนกันเริ่มจากผู้โดยสารตอนหลังกันเลยภายในของรุ่น StormTrak จะได้เป็นสีดำทั้งหมดนะรวมถึงตัวผ้าหลังคาด้วยที่เป็นสีดำเบาะจะเป็นสไตล์สีดำตัดด้วยด้ายสีแดงได้เบาะหนังทั้งเซ็ตแอร์แบ็ก7ลูกนะครับแอร์ด้านหลังมีให้ช่องต่อช่องชาร์จไฟของด้านหลังมีแบบไฟบ้านด้วยนะครับรองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุด 400 วัตต์รวมถึง Type C และ Type A ในการใช้งานเรียกว่าผู้โดยสารตอนหลังเดินทางท่องเที่ยว Work Hard Play Hard รองรับการทำงานในการเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์โซเชียลทั้งหมดแน่นอนนะครับที่ใส่อุปกรณ์ในการชาร์จไฟเข้าไปให้ มาถึงตอนหน้ากันบ้างนะครับผู้โดยสารตอนหน้านะดีไซน์ก่อน soft touch หมดดำตัดด้ายแดงไฟ ambient light นะครับมีให้ในรุ่น StormTrak กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า control ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะเรื่องของเบาะนั่งก็เป็นคู่หน้าแบบไฟฟ้าปรับ8ทิศทางดีไซน์ดำตัดด้ายแดงนะครับจัดไปแล้วก็เอกลักษณ์ของตัว StormTrak ที่ตัวเบาะก็ยังมีความสวยงามแล้วก็เก็บไว้อยู่นะเรียกว่าเข้ากันเข้ากันนะครับนี่แบบนี้นะฮะตัวเบาะ StormTrak ตัวจริงสวยมากนะครับในเรื่องของเบาะแล้วก็ดีไซน์โอบรับแบบสปอร์ตนั่นเองช่วยกระชับการขับขี่รถการเมื่อยล้าในเรื่องของตัวสตาร์ทเป็น push start แน่นอนนะระบบไฟเป็นออโต้ทั้งระบบอยู่แล้วพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับช่วยให้ขับขี่ง่ายขึ้นพวงมาลัยเบา ควบคุมง่ายที่ความเร็วต่ำนะมีความเสถียรมั่นคงที่ความเร็วสูงมีออปชันในเรื่องของ Drift Control นะครับป้องกันอาการสะบัดที่มาจากล้อมาสู่พวงมาลัยทำการตัดออกไปทำให้รถคันนี้ขับขี่ที่ความเร็วสูงที่พวงมาลัยที่นิ่งมากๆนะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์พี่ๆก็จะได้หน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นแบบ 12 นิ้วแบบนี้จอสี TFT นะครับสเกลสีสันสวยงามบอกทุกอย่างครบหมดเลย รอบเครื่องยนต์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับในเรื่องของหม้อน้ำต่างๆ น้ำมันเชื้อเพลิงบอกสเกลครบทั้งหมด แล้วก็ในเรื่องของจอกลางขนาด 12.4 นิ้วนะ ตัวใหญ่สุดของ Ford แล้ว Sync 4A นะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายแบบ Wireless หน้าจอทัชสกรีน แอร์อัตโนมัตินะครับ ปรับอิสระแยกซ้ายขวาฮีเตอร์ต่างๆ ปรับได้หมดนะ ตัวจุดชาร์จ ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ Wireless Charger Type C Type A มีให้ใช้ครบทั้งหมด หัวเกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า 10 speed นะครับ มีตัว M ให้ใช้ปรับเป็นโหมด manual ได้ เรื่องของเบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่เพิ่มอีก 4 โหมด ระบบช่วยจอด 2.0 มีให้กดใช้งานครบครันเต็มๆนะ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานกระจกมองหลังตัดแสงออโต้พร้อมที่เสียบ Type A ในการรองรับอุปกรณ์กล้องบันทึกหน้ารถง่ายๆ ติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ นี่คือภายในของเขา ฟังก์ชันต่างๆ ที่จะได้ในรุ่นของ STORMTRAK 4x2 ราคา 1,279,000 บาท พี่ที่อยากได้ออปชั่นเต็ม เทคโนโลยีครบ ไม่ต้องการขับ 4 ไม่ต้องการ maintenance ขับ 4 แต่อยากหล่อแบบ RAPTOR ตัวนี้คือตัวเลือกที่ดีเบอร์ต้น ๆ เลยในรุ่น STORMTRAK 4x2 แล้วจะได้เป็นทรง RAPTOR แบบนี้ในราคาที่ประหยัดกว่า RAPTOR ดีเซลจริงๆเนี่ยกว่า 500,000 บาทนะครับ พี่ๆที่สนใจอยากออกรถแบบนี้เลย หรือแบบไหนจะแต่งยังไงนะครับ โทรหาก๊อฟได้เบอร์ 098 653 6464 ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับ ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย 4 ปีซ้อนแล้วนะ พี่ที่ติดตามหรือดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของก๊อฟด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วรับรองว่าจะไม่พลาดรถแต่งดีๆ ตลอดทั้งปีที่มีให้ชมกันเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก๊อฟขอบคุณนะครับ และลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Are you ready?